เคยเป็นไหมครับ เราซื้ออุปกรณ์วาดรูปมา เราที่กดคอร์สเรียนออนไลน์ นั่งดู YouTube เกี่ยวกับการหาวาดรูป นั่งดูสตรีมเมอร์คนบ้านั่ง <laughs> วาดรูป <laughs> แต่สุดท้ายก็กลายไปเล่นเกมไปซะอย่างนั้น นี่ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรนะครับ มันเรียกว่า mental energy หรือในประสบการณ์ที่ผมผ่านมาเนี่ยจะมีตัวแปรประมาณดังนี้นะฮะ อันดับหนึ่งเลยเนี่ยคือ perfectionist ที่คนที่ชอบความสมบูรณ์แบบนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยิบจับงานอดิเรกอะไร คุณต้องการให้มันเป็นสิ่งสมบูรณ์ทันทีทันใด ในหัวของเราก็จะมีความคิดผุดเกิดขึ้นมามากมายเมื่อเราทำไม่ได้ ที่ลงโทษแล้วโทษตัวเองว่าเราดีไม่พอ ตรงนี้ปรับได้อีกนะ ความสามารถเราไม่พอแค่นี้ก็ทำไม่ได้ วาดไม่เสร็จอีกแล้ว อันดับสองเลยคือโดปามีนแต่เดี๋ยวก่อนนี่มันคนละแขนงเลยไหม โดดจากจิตวิทยามาทางเคมีประสาทเฉยเลย โดปามีนคือสารเคมีในสมองชนิดหนึ่ง ที่เมื่อเราทำกิจกรรมที่มีความท้าทายสูง หรือกิจกรรมอย่างว่าสารเคมีเนี่ยจะหลั่งออกมาเพื่อทำให้เรารู้สึกดีชั่วขณะหนึ่ง ข้อเสียของโดปามีนเนี่ยมันคือมันเป็นสารที่คนเราสามารถหาได้ง่ายในยุคปัจจุบัน คือแค่คุณแค่เปิดมือถือแล้วดูฟีดในโซเชียลคุณก็ได้โดปามีนแล้ว ซึ่งพอสมองได้รับโดปามีนเข้าไปเนี่ยมันจะส่งผลให้เราเสริมสร้างพฤติกรรมที่ได้โดปามีนนั้นไปเรื่อยๆ คุณก็จะนั่งไถฟีดไถฟีดไถฟีดไปเรื่อยๆนะแล้วก็ ไม่ได้ วาดรูปไม่ได้ทำอย่างอื่นนะ แต่ว่ามันไม่ได้จบแค่นั้น คือสมองของเราเนี่ยเมื่อได้รับโดปามีนเข้าไปในปริมาณมากๆเนี่ยเป็นเวลานานมันก็จะเกิดภูมิต้านทานขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเวลาภูมิต้านทานคาเฟอีนนะ ซึ่งยิ่งเราได้เกิดภูมิต้านทานขึ้นมาเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เราเราต้องทำกิจกรรมนั้นๆหนักขึ้นเพื่อให้ได้โดปามีนมากขึ้นเพื่อให้เรารู้สึกเอ่อมีความสุขนะ มันก็เลยกลายเป็นลูปนรกว่าเราทำมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เปรียบเสมือนกับเอ่อวงจรไฟฟ้าที่มีความต้านทานต่ำในตอนแรกนะ พอสมองของเราที่เป็นเหมือนตัวต้านทานเนี่ยได้รับ ค่าโดปามีนเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันทำให้ เอ่อความต้านทานมันสูงขึ้น แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยทำให้กระแสมันตกลง หรือว่าความสุขที่เราได้รับจากโดปามีนมันน้อยลงนะ และอีกผลข้างเคียงหนึ่งที่ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ผมเป็นนะฮะ ก็คือพอมันติดโดปามีนมากๆเนี่ยมันทำให้เราเกิดอาการ anxiety นะฮะวิตกกังวล ซึ่งส่งผลต่อพลังใจอย่างมากนะและความคิดเชิงลบ ซึ่งทำให้เรื่องทุกอย่างมันแย่เข้าไปอีกนะฮะ อันดับสามนะฮะ ก็คือ comparison นะครับ ก็คือการเปรียบเทียบนะเคยได้ยินไหมครับว่า comparison คือ thief of joy นะการเปรียบเทียบคือโจรของความสุขนะ คุณลองคิดดูว่าคุณมีเพื่อนนะแล้วเพื่อนคุณมันวาดรูปอย่างสวยเลยอยู่ณตอนนั้นนะความสุขของคุณก็จะหายไปเลย เพราะว่าคุณเปรียบเทียบการวาดของตัวเองกับคนอื่นนะ แล้วคุณรู้ไหมว่า worst point มันคืออะไร คือคุณไม่สามารถไป blame มันได้ เพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรผิด ในยุคปัจจุบันที่คนเราสามารถเปิดมือถือขึ้นมาแล้วเห็นภาพที่คนอื่นวาดนับพันรูปแน่นอนว่าเราหนีไม่พ้นการเปรียบเทียบนะ คุณอาจจะเปิดมาแล้วเจอคนที่วาดตาได้สวยมากนะ คุณวาดตาอนิเมะได้อย่างเป๊ะ หรือว่าในอีกมุมหนึ่งคุณก็จะมีคนวาดโกโจนะ ซึ่งมีมเต็มอินเทอร์เน็ตเลยโว้ย พอคุณฟังมาถึงจุดๆนี้แล้วคุณก็จะอาจจะพิสูจน์ได้อย่างถึงว่า maybe mom was right it is that damn phone นะ ก็คือ แม่อาจจะพูดจริงก็ได้ ปัญหาทุกอย่างอาจจะมาจากมือถือก็ได้ เอาล่ะทีนี้เราฟังปัญหากันครบแล้วนะที่ผมคิดนึกขึ้นมาได้นะตอนนี้นะ ทีนี้แล้ว อ่ะแล้วไงต่อเราจะแก้มันยังไงกัน อันดับหนึ่งเลยก็คือเราเปลี่ยนจาก perfectionist เป็น finishist นะครับมันมีคำนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ก็คือเปลี่ยนจากคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบเนี่ยเป็นคนที่ทำเสร็จนะฮะ ก่อนอื่นเลยคุณต้องลด expectation ของตัวเองลงมานะจากเดิมที่คิดว่าแบบทำครั้งเดียวแล้วมันจะออกมา perfect เหมือนที่คุณคิดไว้ในหัวเลยนะฮะออกมาเป็นแค่เราทำให้จบไปทีละ step step ดีกว่านะฮะ แล้วทุกๆครั้งที่คุณทำมันเสร็จเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าตัวเอง improve ขึ้นในบางด้านไปเรื่อยๆนะฮะเราทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำไปเรื่อยๆนะฮะงานเราไม่ได้ perfect แต่งานเราดีขึ้นทุกครั้งที่เราทำนะ ข้อสองคือการเปลี่ยนโดปามีนนะฮะจากเดิมที่เป็นโดปามีนแรงๆเนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็นตัวเซโรโทนินแทนนะฮะ ถ้าเปรียบโดปามีนเป็นกาแฟเนี่ยงั้นเซโรโทนินก็จะเป็นเอ่อมัทฉะนะฮะซึ่งกาแฟเนี่ยมีฤทธิ์รุนแรงแต่ว่าอยู่ไม่นานนะฮะแต่ว่ามัทฉะเนี่ยจะมีฤทธิ์เบากว่าแต่ว่าอยู่คงนานกว่านะฮะ ซึ่งเซโรโทนินเนี่ยได้มาไม่ยากนะจริงๆก็คือถ้าเราลดปริมาณโดปามีนลงเนี่ยสมองของเราก็จะปรับ balance ของตัวเองนะแล้วก็เซโรโทนินเนี่ยก็จะอยู่ หลั่งออกมามากขึ้นนะซึ่งอย่างที่ผมบอกมันไม่แรงนะเพราะฉะนั้นเราเลยต้องลดตัวโดปามีนที่แรงลงอะลงมาแล้วเราก็จะรู้สึกถึงเซโรโทนินมากขึ้นนะครับ เมื่อคุณอยู่ในสถานะที่โดปามีนเนี่ยมันไม่ได้ off balance นะคุณก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะมีพลังใจในการที่จะทำสิ่งต่างๆที่ยากมากขึ้นได้นะเช่นปกติการออกกำลังกายเนี่ยจะต้องสู้กับตัวเองมากนะการวาดรูปจะต้องสู้กับตัวเองมากนะก็จะสามารถทำได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็คุณจะรู้สึกว่าเหมือนคุณสามารถเข็นหินขึ้นภูเขาได้แต่ไม่ได้หมายความว่าร่างกายคุณจะแข็งแรงแบบมีกล้ามขึ้นอย่างนั้นนะ <laughs> ซึ่งจุดที่ง่ายที่สุดในการที่จะเริ่มเนี่ยก็คือการที่เราเลือกที่จะเอ่อทำอย่างอื่นที่เป็นกิจกรรมที่ low dopamine นะฮะ ก่อนที่เวลานอนประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมาปรับ balance ตัวเองกลับมาได้แล้วนะ ข้อสามนะฮะการเปรียบเทียบนะฮะเราจะเปลี่ยนจากการเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยให้กลายเป็นการเปรียบเทียบกับตัวเราในอดีตแทนนะฮะ คุณลองเปิดภาพวาดที่คุณเคยวาดเมื่อ ไม่รู้ว่าห้าปีก่อนขึ้นมามั้งแล้วคุณก็ลองเปิดภาพวาดที่วาดประมาณสองเดือนสามเดือนที่แล้วขึ้นมานะแล้วเทียบกัน เราก็จะเห็นว่าตัวเองนั้นมาไกลแค่ไหนนะการเปรียบเทียบกับตัวเองเนี่ยทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ย่ำอยู่กับที่นะแต่ว่าเรากำลังเดินหน้าไปข้างหน้าแต่เรายังไม่ถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้แค่นั้นเองนะครับ ท้ายสุดนี้คือศิลปะเนี่ยมันเป็นการเดินทางนะไม่ใช่จุดหมายนะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ